ไม่เคยจับตัวเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม ให้พี่ชิมหรือยังไง ไปต่างจังหวัดได้ ก็คือจริงๆแล้วก็ประมาณ เก็บไว้ประมาณ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวพัทยาทุกคนนะคะ วันนี้ เรามีการเปิดร้านใหม่ ตำแหน่งของเราก็คืออยู่ที่บนเขาพระตำหนักนะคะ ซอย 4 ร้านของเราชื่อร้าน Chase Lounge and Cafe นะคะ ก็คือเป็น lounge ใหม่สำหรับ คนทำงานใครอยากจะมานั่ง relax joy ๆสำหรับเพลงยุค 90 ได้นะคะ ร้านของเราเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้ายันเที่ยงคืนนะคะทุกคน และในที่นี้ของเราก็คือว่าอาหารที่เป็น signature ของเราจะมีทั้งเครื่องดื่ม เครื่องดื่มก็จะสไตล์เกี่ยวกับกาแฟ ที่เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟคีโต ที่เราจะใช้สารที่ทดแทนความหวาน นะคะ เพื่อสุขภาพแล้วก็มีเค้กคีโตนะคะ มาเชิญ เข้ามาชมได้เลยนะคะ แล้วก็มาชิมกันได้นะคะ ส่วนอาหารของเราก็จะเป็นอาหารคีโต เราก็จะมีหลากหลายนะคะชั้นประเภทยำ ปิ้งย่าง หรือจะเป็นข้าวก็ได้นะคะ และก็จะมีสำหรับอาหารไทย ไว้เสิร์ฟรองรับสำหรับคนที่ไม่ชอบแนวอาหารคีโตก็มีอาหารไทยเป็นแนวที่เป็น ยำอร่อยอร่อยเช่นยำแซ่บแซลมอนนะคะ แล้วก็ที่เป็น signature เด่นๆ ก็คือยำเนื้อย่างใบชะพูทอดนะคะ ต้องมาลองกันค่ะ ส่วนราคานั่นนะคะ จับต้องได้จริงๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องดื่มของเรา ถ้าจะ take away ถ้าในส่วนของ กาแฟเราก็จะเป็นใส่ในรูปแบบของ can นะคะ ก็คือใส่ในกระป๋อง แล้วก็มีการอัดกระป๋อง แล้วเรา จะทำ Delivery ส่งทั่วพัทยาด้วยนะคะ เชิญทุกคนมานะคะ ร้านใหม่ ขอบคุณค่ะ